คู่ต่อกรนั้น27ครับ163
ธานี พิกัด57กิโลกรัมโอ้โห โอ้โหแข้งขวา หนักจริงอะไรจริง
โอ้โหเอาละครับฟันศอกสวนและแทงซ้ายครับเอาครับแหลมแหลมเจ็บเจ็บครับเข่าของชัยชนะ เข่าลอยอ้าวแทงอีก
โอ้โหกระทุ้งเข่า หนักๆแรงๆครับลากมาตีเลยครับชัยชนะครับ โอ้โห
สิทธิ์เจ๊แหม่มมวยไทยครับทางด้านของ อาเชีย
แม่โดนอะไรก็กระเด็นกระดอนนะครับอาเซียซานเชส ถีบซ้าย โอ้โหงัดศอกซ้ายครับสวยครับ แทงเข่าซ้าย ฟันศอกโอ้ตอนนี้ครับ
แม่ดึงศอกกลับเอามา
จะดึงศอกกลับ
ใช้ได้ทุกอย่างครับมาเลยครับ back kick ศอกกลับ front kick ได้หมดครับ ขอให้เข้าเป้าครับขอให้ออกอาการ
เดินเข้ามาครับพยายามจะคว้าคอตี แม่ตอนนี้เป็นโรคแสลงเข่าเลยครับอาเซียซานเชสครับ ต้องถอยต้องหนีครับ
ครับถึงตัวแล้วครับชัยชนะ รู้ว่าคู่ต่อสู้นี่วงในแสลงครับแม่เดินชนเดินเสียบเลยครับ
เข้ามาโอ้โห วางแข้งซ้าย อัดหนักๆแรงๆครับ เข้ามาโอ้โหเข่าขวาอัดเข้าไป ดึงศอกกลับ
อ้าวฮิรันมวย ไม่สนครับชัยชนะผมมีหน้าแล้วครับสุราษฎร์ธานีวางไปเรื่อยอ้าว วางซ้ายแทงซ้ายครึ่งแข้งครึ่งเข่าศอกงัด โอ
ยังไงครับร่วงเลยครับโอ้โห
้ย
ดูแล้วท่าทางไม่ดีเลยครับตั้งแต่โดนชุดแรกเลยครับ น่าจะหายใจไม่ทันเลยครับอาเซียซานเชส โอ้เวลาเหลือเฟือครับกระโดดเข่าลอยเข้าไป ตามกันไปครับเข่าอัด
<laughs> จะจับ
เริ่มจะลุกยากก้นหนักนะครับอาเซียซานเชส กันนำแรกแล้วครับปักศอกเข้าไป กรรมการนับอีกแล้วครับ
Wake up wake up wake up ครับคู่ต่อพี่เลี้ยงจากสเปนถ้ายังโต้ยังสวนอยู่ก็ไม่มีสิทธิ์เบรกครับกรรมการแม่
โอ้โหโอ้โห
ไม่ต้องไปหักทิ้งอย่างนี้ครับ เปลืองกำลังงานครับแม่ทำท่าจะไม่อยากลุกแล้วครับ รอดไหมรอดไหมรอดไหม
พอแล้วครับพอเถอะครับ โอ้หายใจไม่ทันเลยครับอาซีซานเชสแต่ว่าไม่ยอมทิ้งตัว